สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Photsathon เอี่ยมทรัพย์นะครับ เลขที่ห้ามาจากชั้นม สองทับสองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องประวัติของลูกคิดนะครับ ความเป็นมาของลูกคิด ลูกคิดเป็นเครื่องมือสำหรับใช้การคำนวณ นับเป็นเครื่องคิดเลขยุคแรกๆของโลกเลยนะครับ ลูกคิดมีสองประเภทคือลูกคิดแบบจีนกับลูกคิดแบบญี่ปุ่นนะครับ ลูกคิดแบบจีน มีมาเมื่อราวๆเจ็ดร้อยกว่าปีก่อนนะครับ นานถือว่านานมากเลยนะครับ ลูกคิดญี่ปุ่นชื่อโสรบันนะครับ มีการเผยแพร่มาจากจีนเช่นกันแต่ไม่ไม่แน่ชัดนะครับว่าใครเป็นคนประดิษฐ์ลูกคิดญี่ปุ่นขึ้นมา ลูกคิดจีนรูปรูปภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ รางลูกคิดจีนแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนบนมีลูกคิดสองลูก แถวละสองลูกนะครับ ส่วนล่างมีห้าลูกนะครับ แต่มีบางบางคนก็ทำแตกต่างกันไปนะครับ คนประดิษฐ์ ลูกคิดที่นิยมมาใช้กันมีอย่างน้อยสิบหลักนะครับ วิธีนับ ของลูกคิดนะครับ แกนถัดไปทางซ้ายหนึ่งแกนหลักสิบ แกนถัดไปทางซ้ายสองแกนหลักร้อย สามแกนหลักพัน แกนถัดไปทางขวาหนึ่งแกนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สองแกนเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ วิธีใช้นิ้วนะครับ ค่าของเม็ดลูกคิดนะครับ เม็ดลูกคิดตอนบนมีค่าห้าหน่วย หลักหน่วยมีค่าห้า หลักสิบห้ามีค่าห้าสิบ หลักร้อยมีค่าห้าร้อย หลักพันมีค่าห้าพันนะครับ เม็ดลูกคิดตอนล่างหนึ่งเม็ด เม็ดละหน่วย หลักหน่วยมีค่าหนึ่ง หลักสิบมีค่าสิบ หลักร้อยมีค่าร้อย หลักพันมีค่าหนึ่งพันนะครับ ดังนั้นลูกคิดตอนล่างห้าลูกมีค่าเท่ากับลูกคิดตอนบนหนึ่งลูก และลูกลูกคิดตอนบนสองลูกมีค่าเท่ากับลูกคิดตอนล่าง ถัดไปทางซ้ายมือหนึ่งลูกนะครับ และครูได้ให้โจทย์ไว้นะครับ เขาบอกว่าจงสร้างจำนวนต่อไปนี้บนรางลูกคิดนะครับ ผมขออนุญาตตัดต่อนะครับ เพื่อการไวจำนวนที่หนึ่ง สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่นะครับ สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ข้อที่สองนะครับ นี่นะครับ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปด นะครับ นี่นะครับ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปด นะครับ ข้อที่สาม สี่ร้อยเก้าสิบแปดล้านเจ็ดแสนห้าร้อยหกสิบ นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปดล้านเจ็ดแสนห้าร้อยหกสิบ ครับ ข้อที่สี่ครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นี่ครับ ห้าพัน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ข้อห้านะครับ เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสามนะครับ ข้อห้านะครับ เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้าน ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสาม นี่ครับ เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสามนะครับ ข้อที่หกข้อนี้ง่ายๆเลยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น โทษนะครับ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นี่นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ แปดสิบเจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยนะครับ นี่นะครับ แปดสิบเจ็ดล้าน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยนะครับ ข้อที่แปดนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ นี่นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ข้อที่ ขออภัยนะครับ ข้อที่เก้าครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดนะครับ นี่นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อยแปดนะครับ ข้อสุดท้ายเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เก้าล้านเจ็ดแสน สองหมื่นห้าพันนะครับ การทำเลยนะครับ ห้าพันมีศูนย์สามตัวไม่ต้องใส่ครับ เว้นไปสามหลัก หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่มาใส่ห้าครับ ห้าพัน แล้วก็สองหมื่นนะครับ แล้วก็ เจ็ดแสนนะครับ ห้ากับสองเป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็ เก้าล้านนะครับ ก็เป็นห้า กับ สี่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น เก้าล้าน เจ็ดแสน สองหมื่น ห้าพันนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ